ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจ
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
ดีใจนะว่าที่ทำให้สังคมไทยเราเนี่ยกระชับขึ้น คือพ่อแม่ลูกหลานมาด้วยกันมาเป็นหมู่คณะมาเป็นครอบครัว แล้วทุกคนก็คือมีความสุขแล้วก็ซักถามกันไปมาว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เล่าให้ลูกหลานฟัง เราจะมองแบบอย่างของพ่อพระองค์ท่านเนี่ยท่านเป็นแบบอย่างที่ดีนะถ้าเผื่อทุกคนนะคิดที่จะทำก็คืออดทนมีมานะ ขยันหมั่นเพียร ฉะนั้นทุกคนคุณมีหน้าที่ยังไงคุณทำไป เราเป็นนักธุรกิจเราทำธุรกิจก็ทำประโยชน์ในชุมชน เอื้ออาทรแล้วก็อยู่ในสังคมตรงนี้อะไรที่เราหยิบยื่นช่วยได้เราก็ช่วย นะ แล้วเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขพอเราอยู่มีความสุข พระองค์ท่านก็ มีความสุขแล้วก็หายเหนื่อย